สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมิยะนะคะ วันนี้คุณครูมิยะจะพาเด็กๆทำสมาธิก่อน เพื่อเด็กๆจะได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดียังไงล่ะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองให้เด็กๆมาท่องตามคุณครูนะคะ วันนี้เป็นคำคล้องจองชื่อว่า แจ็คกับจิวนะคะ เราใช้มือนะคะวันนี้อ่าพร้อมแล้วนะคะ เอามือสองนิ้วขึ้นมาอย่างนี้นะคะสองข้างนะคะอ่าพร้อมนะคะ ท่องตามนะคะ วันหนึ่งแจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาตักน้ำกับแจ็ค โอ๊ยแจ็คตกลงมาแล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็คศีรษะเลยแตกเพราะตกตามลงมา เป็นยังไงบ้างคะทันไหมคะถ้าไม่ทันเราไป ท่องอีกสักหนึ่งรอบนะคะพร้อมนะคะ วันหนึ่งแจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาตักน้ำกับแจ็ค โอ๊ยแจ็คตกลงมาแล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็คศีรษะเลยแตกเพราะตกตามลงมา เป็นไงคะ เด็กๆพอจะมีสมาธิหรือยังคะ อ่าอันนี้เด็กๆฝึกทำสมาธิโดยการท่องคำคล้องจองแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะจบกิจกรรมแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ